ตำนานกลับมาอีกครั้งกับ Honda Dax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หลังจากห่างหายจากตลาดมอเตอร์ไซค์ไปนานกว่า สี่สิบ ปี ตำนานแห่งสองล้อขนาดเล็กอย่าง Honda Dax กลับมาอีกครั้งในชื่อใหม่ Honda Dax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่ยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์คลาสสิกเอาไว้อย่างครบถ้วน ด้วยรูปลักษณ์ทรง ทีโบน อันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งสืบทอดมาจากรุ่นดั้งเดิมในยุคปี เจ็ดสิบ เอส พร้อมปรับปรุงรายละเอียดของลายจุดให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ทำให้เจ้า Dax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีใหม่ได้อย่างลงตัว ขีดขีดขีด สอง ดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครโดดเด่นทุกมุมมอง สิ่งแรกที่ทำให้ Honda Dax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สะดุดตาทุกสายตาคือดีไซน์เฟรมเหล็กกล้าทรงทีที่แปลกตาและมีเสน่ห์อย่างมากตัวถังและเฟรมถูกออกแบบให้เป็นชิ้นเดียวกัน พร้อมฝังถังน้ำมันไว้ภายในเพิ่มความเรียบเนียนและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ล้อขนาด สิบสอง นิ้วแบบหนาด้านหน้าและหลังให้ความมั่นคงในการขับขี่แม้บนพื้นผิวไม่เรียบ ไฟหน้าแบบเลดทรงกลมย้อนยุคสื่อถึงอารมณ์ของยุคเก่าแต่เต็มไปด้วยความล้ำสมัย ผสมผสานกันอย่างลงตัวทั้งความน่ารักและความแข็งแรงในคันเดียว ขีดขีดขีด สาม สมรรถนะที่ไม่เล็กตามตัว แม้จะดูเล็กกระทัดรัดแต่ Honda Dax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี แบบ สี่ จังหวะสูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับแต่งให้ขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน มีระบบเกียร์ สี่ ระดับแบบไม่มีคลัตช์มือใช้งานง่ายเหมาะกับผู้เริ่มต้นหรือคนที่ชอบขี่รถแบบสบายๆ ไม่ยุ่งยากพร้อมระบบสตาร์ทไฟฟ้าและระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ช่วยประหยัดน้ำมันสูงสุดขับได้ทั้งในเมืองและระยะทางไกลด้วยความมั่นใจ ขีดขีดขีด สี่ ฟีเจอร์และเทคโนโลยีทันสมัย แม้จะมาพร้อมดีไซน์ย้อนยุคแต่ Dax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ไม่ขาดเรื่องเทคโนโลยีระบบเบรกหน้าหลังแบบดิสพร้อม เอ บี เอส เฉพาะล้อหน้าช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกโดยไม่ลื่นไถล จอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลความเร็วระยะทางและระดับน้ำมันอย่างชัดเจนไฟส่องสว่างรอบคันเป็นเลดทั้งหมดรวมถึงไฟเลี้ยวและไฟท้ายระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีแม้เจอถนนขรุขระ ขีดขีดขีด ห้า ราคาและความคุ้มค่าเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ Honda Dax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาที่จับต้องได้ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กที่มีความพิเศษและไม่เหมือนใคร ด้วยความสูงเบาะที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลกรัม ขี่ง่าย จอดง่าย และดูแลรักษาง่ายถือเป็นมอเตอร์ไซค์ที่สามารถตอบโจทย์คนเมือง คนรักรถคลาสสิก หรือแม้แต่คนที่อยากเริ่มต้นกับมอเตอร์ไซค์คันแรกของชีวิต ได้อย่างลงตัวด้วยการดีไซน์ที่น่าหลงใหลสมรรถนะใช้งานได้จริงและราคาที่ไม่เกินเอื้อม Honda Dax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือคำตอบที่ใช่สำหรับใครหลายคน